สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่กวินพามาชม หอมค่ะ หอมใหญ่นะคะ หอมใหญ่ที่พี่กวินซื้อมาแตกหน่อ ไม่มีที่ปลูกเนาะพี่กวินก็เลย ลองเอาน้ำ แล้วก็เอาไม้เสียบเนาะวางเอาไว้ อันนี้วันที่สามนะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้นะคะ ซื้อมาค่ะซื้อมา มันก็ไม่มีที่วางนะคะมันเป็น ตึกชั้นสองนะคะเป็นร้านนะคะ มีใบ ต้นมะลิซ้อนนะคะ แค่ตรงนี้มีที่วางเท่านั้นค่ะ อันนี้ใบ ใบโหระพาหรือเปล่าคะ หอมมากค่ะหอมคล้ายๆตะไคร้ค่ะ มันมันเป็นตึกไปหมดแล้วค่ะเพื่อนๆเป็นร้านนะคะ ชั้นสองค่ะ ร้านของลูกค่ะ นี่คือลูกเลี้ยงปลา ค่ะ ข้างในค่ะ โอ้เขย่าน้ำปลาขึ้นมาแล้วค่ะ แต่ก็อยู่ที่กว้างนะคะนี่ค่ะ ลูกออกมาเลี้ยงไว้ใน ถังที่ว่าใส่น้ำแข็งเนาะ เขาอยู่ที่ที่กว้างๆแบบนี้ก็ดีค่ะ มีสาหร่ายด้วย อันนั้นต้นหอมของพี่วินนะคะ นี่ค่ะ อีกสี่ห้าวันก็ได้กินแล้วค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆแค่นี้ก่อนค่ะ พี่กวินก็พามาชมอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ อยู่ในเมืองก็ไม่มีที่จะปลูกค่ะ บ๊ายบายขอบคุณ